เดี๋ยวให้พระลูกพระหลานทั้งหลายทราบทั่วหน้ากันนะ สมัยทุกวันนี้กิเลสพิสดารมากนะมองไม่ทัน เริ่มมาตั้งแต่หนังสือพิมพ์เราก็เคยพูดแล้วหนังสือพิมพ์วิทยุ โทรทัศน์วิดีโอมา ตลอดมาเวลานี้มาเข้าที่โทรศัพท์มือถือนะ ใครจะมีโทรศัพท์มือถือให้สึกออกไปเสียอย่าอยู่วัด เสียเกียรติของพระกรรมฐานอย่างมากทีเดียวจนไม่มีอะไรให้อภัยนะ เรื่องโทรศัพท์มือถือเป็นเรื่องร้ายแรงประหารชีวิตพระได้อย่างสบายเลย บอกตรงๆเลยอย่างนี้ ทั้งเราวัดป่าบรรดาเราเป็นจุดศูนย์กลางของทั่วทั้งประเทศทั่วโลกอีกด้วยนะ มันเป็นความจำเป็นก็ให้มีเครื่องหนึ่งสำหรับไว้จุดศูนย์กลางใครไปยุ่งไม่ได้ ให้มีเฉพาะจุดศูนย์กลางเรื่องราวส่วนกลางที่เข้ามาหาเรา พระจะเอาไปใช้ส่วนตัวไม่ได้ ในวัดนั้นเราเห็นเครื่อง โทรศัพท์มือถืออยู่กับองค์ไหนไล่หนีจากวัดทันทีนะเราพูด เราไม่มีขึ้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาอะไรละขึ้นศาลต้นขาดสะบั้นไปเลยทีเดียว วัดเรามีไม่ได้ นี่แหละตัวสังหารให้จำมานะพระลูกพระหลานทุกคน ให้รู้จะปฏิบัตินี้นะ ถ้ามีมาแล้วปาเข้าป่าอย่ากำหนดที่ตกนะ ปรับอาบัติอีกนะกำหนดที่ตก นี่แหละที่เลวร้ายที่สุดเป็นเพชฌฆาตพระอันนี้เองล่ะ ตัวเพชฌฆาตสุดยอดที่สุดเลยล่ะนี่ ให้จำไว้นะ